อ่าวันนี้มาต่อนะคะที่หน้าที่แปดนะคะ เรื่องของ power set นะคะ power set ก็คือเป็นเซตของ subset นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปต่อกันเลยที่แบบฝึกหัดที่ห้านะคะ แบบฝึกหัดที่ห้านะคะ ให้เซต A มาเท่านี้ เซต B มาเท่านี้นะคะ จงเขียน power set power set ของเซต A แน่นอนว่าเราก็ต้องดูก่อนว่า A มีกี่ตัวก็คือสองตัวนั่นเองนะคะ ถ้ามันเป็นสองตัว เพราะฉะนั้นก็จะมี subset เนี่ยเท่ากับสองยกกำลังสองเท่ากับสี่ตัวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มก่อนเลยว่าเซตแรกเนี่ยคือเซตว่าง เซตว่างเสร็จปุ๊บดึงตัวเดี่ยวมานะคะ ก็คือเซต A มาใส่ปีกา ดึงเซต B มาใส่ปีกา แล้วก็เซตของตัวมันเองนะคะ นั่นก็คือเซต เอ บี หรือเราจะเขียนว่า A ก็ได้ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่า subset แต่ถ้าอยากให้มันเป็น power set เราก็ใส่นะคะปีกาหน้าหลังจบ โอเคนะคะ ต่อไปเซต B เซต B มีทั้งหมดเนี่ยสามตัว เพราะฉะนั้น subset ทั้งหมดก็จะเป็นสองยกกำลังสามเนี่ยเท่ากับแปดตัวนะคะสองยกกำลังสามเริ่มตัวแรกเลยก็คือเซตว่างนะคะ เซตของเลขหนึ่งเอาหนึ่งมาแล้วใส่ปีกา เอาสี่มาแล้วใส่ปีกา เอาเก้ามาแล้วใส่ปีกา เสร็จปุ๊บไล่สองตัวนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งกับสี่ใส่ปีกา เป็นหนึ่งเก้าใส่ปีกา แล้วก็สี่เก้าใส่ปีกา แล้วก็ตัวมันเองก็คือเซตอะไร เซต B นะคะ หรือใครจะเขียนตัวนี้เลยก็ได้เนี่ยสามตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่ปีกาหน้าหลังฟึบฟึบเรียบร้อยนะคะ subset อ่ะโอเค ต่อไปข้อที่สองจงหา subset ทั้งหมดของ A นะคะ ที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ เซต A เนี่ยเป็นเซตว่าง เซตว่างเนี่ยแสดงว่ามีจำนวนสมาชิกกี่ตัว สมาชิกศูนย์ตัว ถูกไหมคะ เมื่อสมาชิกศูนย์ตัว เพราะฉะนั้นจำนวน subset ทั้งหมดก็จะเป็นสองยกกำลังศูนย์ซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งตัวนั่นเองนะคะ เขาให้เขียน subset ทั้งหมดนะคะ มีหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรเอ่ย มีหนึ่งตัว หนึ่งตัวก็คือตัวมันเอง ถูกต้องปะ ตัวมันเองนะคะ ก็คือเซตว่าง ต่อไปเซต B มีสมาชิกทั้งหมดหนึ่งตัวนะคะ ก็คือสองยกกำลังหนึ่ง มี subset ทั้งหมดสองตัว สองตัวคืออะไรบ้าง ก็คือเซตว่างกับเซตของตัวมันเองนั่นเองนะคะ เป็น subset โอเค ต่อไปข้อที่สาม สับเซตทั้งหมดอ่ามีอยู่สองตัวใช่ไหม มีเซตสองตัว สมาชิกสองตัว เพราะฉะนั้นสับเซตคือ สับเซตคือ เซตว่าง เซตของ A เซตของ B แล้วก็เซตของ C C ใหญ่แบบนี้นะคะ หรือใครจะเอาตรงนี้มาเขียนแทนตรงนี้ก็ได้ มีค่าเท่ากัน B ก็จะไล่มาเป็นเซตว่าง ไล่ A ไล่เดี่ยวก่อนนะ B C เสร็จปุ๊บก็จะเป็นสองตัวนะคะ A B A C B C แล้วก็เซตของตัวมันเองนั่นก็คือเซต B dog นะคะ ต่อไปก็จะเป็น มีสมาชิกกี่ตัว E เนี่ย E มีสมาชิกกี่ตัวดูดีๆ มีหนึ่งตัว มีสองตัว อันนี้มันเป็นเซตเซตหนึ่งนะ อย่าไปจับมันแยกนะ สรุปมีสองตัว สองกำลังสองก็จะได้ทั้งหมดสี่ตัว ถูกไหม สับเซตเริ่มด้วยเซตว่าง ต่อไปก็เอาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ดึงมาแล้วใส่ปีกกา ก็คือเซตของเซตว่าง แล้วก็ดึงตัวนี้นะคะ ดึงมาแล้วใส่ปีกกา เซตของเซตว่างกับเซตว่าง แล้วก็เซตของตัวมันเองนั่นก็คือ E ใครขี้เกียจเขียนก็แบบนี้ก็ได้นะคะ เซต F F ก็มีกี่ตัว หนึ่งตัว สองตัว สามตัว เพราะฉะนั้นได้ทั้งหมดแปดตัวด้วยกัน เริ่มด้วยเซตว่าง เลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เซตหนึ่งสอง ต่อไปสองตัวก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งกับเซตหนึ่งสอง แล้วก็เซตของสองกับเซตหนึ่งสอง แล้วก็เซตของตัวมันเองก็คือเซต F โอเค ต่อไปข้อที่สามนะคะ บอกว่าให้หาจำนวนสับเซตทั้งหมดของ A จำนวนสับเซตทั้งหมดก็นับก่อนว่า A มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว หกตัว เพราะฉะนั้นจำนวนสับเซตทั้งหมดก็จะเป็นสองกำลังหก สองกำลังหกก็คือสองกำลังสามคูณอยู่กับสองกำลังสามใช่ไหมคะ เท่ากับสองกำลังสามได้แปด แปดคูณอยู่กับแปดได้หกสิบสี่ตัว สับเซตแท้ของ A ก็คือสองยกกำลัง n ลบออกไปหนึ่งตัวนะคะสองยกกำลัง n เนี่ยเท่ากับหกสิบสี่ หกสิบสี่ลบออกไปหนึ่งเพราะฉะนั้นตอบหกสิบสาม จำนวนสับเซตที่มีอย่างน้อยหนึ่งตัว แสดงว่าหนึ่งตัวก็ได้สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้สี่ตัวก็ได้ห้าตัวหกตัวได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นมันคือทุกตัวนั่นเอง ยกเว้นอะไรคะ ยกเว้นเซตว่าง ถูกไหมยกเว้นเซตว่าง ซึ่งเซตว่างเนี่ยไม่มีสมาชิกเลย นั่นหมายความว่าเราจะต้องเอาจำนวนทั้งหมดก็คือ หกสิบสี่ ลบออกไปหนึ่งก็จะได้เท่ากับ หกสิบสาม เช่นกันนะคะ นึกออกไหมไอ้หกสิบสี่ ตัวเนี่ยก็คือเริ่มด้วยเซตว่าง แล้วก็เซตของ A เซตของ B เซตของ C ไล่ไปจนจบนะคะ เขาบอกว่ามีอย่างน้อยหนึ่งตัว ก็เซต A ได้เซต B ได้ แต่ว่าเซตว่างไม่ได้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องลบหนึ่งโอเคนะคะ สับเซตจำนวนสับเซตที่มีอย่างน้อยสองตัว อย่างน้อยสองตัวก็คือเป็นเซตคู่ใช่ไหม นั่นหมายความว่าเราลบเซตเดี่ยวออกไป ลบเซตว่างออกไป นั่นก็คือ หกสิบสี่ ลบเซตว่างก็คือหนึ่งตัว ลบเซตเดี่ยว เซตเดี่ยวก็มีกี่ตัวล่ะหกตัว หกสิบสี่ ลบออกไปเจ็ด หกสิบสี่ ลบออกไปเจ็ดเหลืออะไร ห้าสิบเจ็ด ถูกไหม ห้าสิบเจ็ดตัวนะคะ ต่อไปจำนวนสับเซตที่มีสมาชิกทั้งหมดสี่ตัว โห ก็คือถ้ามีสี่ตัวเนี่ย ถ้าเราไปนั่งไล่โห เสียเวลามากนะคะ เพราะฉะนั้นใช้สูตรก็คือมีหก มีหกตัวใช่ไหม เราก็เลือกมาครั้งละสี่ การเลือกมาครั้งละสี่ครูกุ้งเคยส่งสูตรให้ดูจำได้ปะ สูตรก็คือ เอ่อ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact r fact fact เนี่ยก็คือการคูณลดลงเรื่อยๆ มันก็จะได้เท่ากับ n fact ก็คือหก fact หก fact ส่วนด้วยหกลบสี่ fact แล้วก็สี่ fact ก็จะมีค่าเท่ากับหก fact ก็คือหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งใช่ไหมหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งส่วนด้วยหกลบสี่ fact ก็คือสอง fact ใช่ไหมตัวเนี้ย ตัวเนี้ยได้สอง fact สอง fact ก็คือสองคูณหนึ่งแล้วก็คูณด้วยตัวนี้สี่ fact สี่ fact ตัวนี้ก็เป็นสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งโอเคปะสี่สามสองหนึ่งกับสี่สามสองหนึ่งเท่ากัน ตัดกันได้ไหม ได้ ตัดทิ้งเลย โอเค ตัดทิ้งแล้วนะคะ ก็จะได้หกคูณห้าได้สามสิบส่วนด้วยสองก็จะเท่ากับสิบห้าตัวนั่นเองนะคะ ก็ตอบเท่ากับสิบห้าโอเคนะสิบห้านะคะ ต่อไป จงหา power set อ่ะ เดี๋ยวขอลบก่อนนะ อันนี้ก็ ลองหัด ลองหัดทำดูเนาะ อืม อ่ะ โอเค ไปข้อสี่ ข้อสี่นะคะ power set อ่า เซตนี้ก็คือมีสมาชิกหนึ่งตัวใช่ไหม หนึ่งตัวก็ power set ก็ P of A เท่ากับปีกาเปิดรอเลยค่ะ สับเซตตัวแรกก็คือเซตว่าง แล้วก็เซตของหนึ่ง จบ โอเคนะ อันนี้ก็คือ P ของ B power set ของ B ก็จะเท่ากับ อ่า ตัวแรกก็คือเซตว่าง เซตเดี่ยวตัวแรก อันนี้มีสมาชิกเซต B เนี่ยมีสมาชิกสองตัวนะ ก็คือตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัว ก็คือเป็นตัวนี้ก็คือมันมีปีกกาอยู่แล้วใช่ไหม ไอ้เนี่ยก็คือ A B ใช่ไหม เป็นปีกกาอยู่แล้ว เวลาเราดึงมาเราก็ต้องใส่ปีกกาเพิ่มอีกอันนึงนะ เออ แล้วก็ C ดึงออกมาแล้วใส่ปีกกาค่ะ แล้วก็ตัวมันเองก็คือ ก็คือชุดนี้ใช่ไหม ครูก็ไม่อยากเขียน ครูก็เขียน B เลยก็ได้ สรุปมันก็จะมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะ ต่อไปเซตว่าง P ของ C เซตว่างเนี่ยมีสมาชิกกี่ตัว ศูนย์ตัวใช่ไหม ศูนย์ตัว เพราะฉะนั้นสองยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง สับเซตก็จะมีแค่ตัวเดียวนั่นก็คือเซตของเซตว่างนั่นเอง ถามว่าข้อบนกับข้อล่างตรงนี้ใช่ข้อเดียวกันไหม ก็ P ของเซตว่างก็เหมือนกันค่ะ ก็คือสับเซตนี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้มีค่าเท่ากับ power set ของเซตของเซตว่าง อันนี้มีสมาชิกไหม อันนี้เขียนผิด อันนี้มีสมาชิกไหม มีสมาชิกหนึ่งตัวนะเนี่ย หนึ่งตัว เซตของเซตว่าง ถ้าเป็นเซตว่างเฉยๆ จะเขียนแบบนี้ หมายความว่าไม่มีสมาชิก แต่อันนี้มีสมาชิกหนึ่งตัวก็คือเซตว่าง เพราะฉะนั้นมันคือสองยกกำลังหนึ่งเท่ากับสองตัว สองตัวมีอะไรบ้าง ก็จะมีเซตว่างกับตัวมันเอง กับตัวมันเองก็คือเซตของเซตว่าง เสร็จปุ๊บไอเนี่ยคือสับเซตใช่ไหม อยากเป็น power set ก็ใส่อะไรคะ ปีกา จบ โอเคนะ ทีนี้มาข้อนี้นะคะ ข้อที่ห้าที่ถามเข้ามากันหลายคนมากๆ อ่ะ มาดูข้อห้ากัน ข้อห้าเขาบอกจำนวนสับเซตแท้มีเท่านี้นะคะ แสดงว่า A มีสมาชิกกี่ตัว อันนี้เป็นคำถามที่หนึ่ง แล้วและในจำนวน ห้าร้อยสิบเอ็ด เซตนั้น สับเซตที่มีสมาชิก เพียงห้าตัวเนี่ยมีกี่เซต นี่เนี่ยเป็นคำถามที่สอง เพราะฉะนั้นตอบสองคำถาม โอเคนะ ตอบสองคำถาม เดี๋ยวเรามาดูกัน สองคำถามนะ เราเริ่มที่คำถามแรกก่อนว่า A มีสมาชิกกี่ตัว สับเซตแท้สูตรว่าไง สับเซตแท้ สับ เซตแท้ เท่ากับสองยกกำลัง n ลบออกไปหนึ่ง เท่ากับ สองกำลัง n ลบหนึ่งเนี่ยต้องเท่ากับห้าร้อยสิบเอ็ดถูกไหมคะ เสร็จปุ๊บถ้าเป็นห้าร้อยสิบเอ็ดหมายความว่า ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยย้ายไปก็จะกลายเป็นบวกก็จะกลายเป็นห้าหนึ่งสองเนี่ยเท่ากับ สองยกกำลัง n ถูกไหม ทีนี้เราก็ไปหากันว่า ที่สองกำลัง n เนี่ย สองยกกำลังอะไรถึงได้ ห้าร้อยสิบสอง วิธีการทำง่ายๆเลยก็คือการ หารสั้นแยกตัวประกอบไปเรื่อยๆ หารสั้นแยกตัวประกอบนะ ก็จะกลายเป็น ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองครูกุ้งหารด้วยสอง สองหารห้าได้สองเหลือเศษหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ห้า สองห้าคูณสิบได้จากสิบเอ็ดก็จะเหลือหนึ่งเป็นสิบสองห้าหก โอเค เสร็จปุ๊บเอาสองหารอีก สองหารหนึ่งได้ เอ้ยสองหารสองได้หนึ่งครั้งสองหารห้าได้สองครั้งเหลือเศษ หนึ่งเป็นสิบหกสองแปดสิบหก เอาสองหารได้หกสิบสี่ หกสิบสี่เนี่ยคือสองกำลัง สองกำลังหกใช่ไหมตัวนี้ ใช่ไหมคะ สองกำลังหก สองกำลังหกสองกำลังเจ็ดสองกำลังแปดสองกำลังเก้าเพราะฉะนั้นห้าหนึ่งสองเนี่ยคือสองยกกำลังเก้า เท่ากับสองยกกำลัง n เพราะฉะนั้น n เท่ากับเก้า เราก็จะตอบได้แล้วว่า A มีสมาชิก เก้าตัว โอเคนะ สำหรับอันแรก ทีนี้ A มีสมาชิกเก้าตัวใช่ไหม ก็ตอบคำถามต่อไปว่า อ่า อืม เซตที่มีสมาชิกเพียงห้าตัวนั้นมีกี่เซต เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอะไรคะ มี มีอะไร มีเก้า มีเก้าเลือกห้า ก็จะได้เท่ากับ เก้า fac ส่วนด้วยเก้าลบห้า fac ห้า fac เท่ากับ เก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้า fac ครูเขียนลดรูปนะคะ ส่วนด้วยสี่ใช่ไหมสี่ fac สี่ fac ก็คือสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งแล้วก็คูณด้วยห้า fac ทีนี้เราจะเห็นว่าห้า fac กับห้า fac เนี่ยเท่ากัน เราก็จะตัดทิ้งไปเลยฟึบฟึบเสร็จปุ๊บ อ่ะสองคูณกับสี่ได้แปดนะคะ ตัดแปดสามตัดเก้าได้เลขสามเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ เท่ากับ เท่ากับข้างบนก็คือสามคูณเจ็ดคูณหกถูกไหมคะ ก็จะเท่ากับยี่สิบเอ็ดคูณด้วยหกยี่สิบเอ็ดคูณด้วยหกก็เท่าไหร่คะยี่สิบเอ็ดคูณหกเท่าไหร่ร้อยยี่สิบหกป่ะร้อยยี่สิบหกตัวโอเคนะ